เนี่ยมีเครื่องบินส่วนตัวแล้ว รถก็หลายคันทำเนี่ยให้พ่อเฮิมน้ำเด้อขี่ไปเอเฮ็ดเวียก
พอเฮิมคันหนึ่ง
อ่า
ไอ้นี่ก็แม่อยู่เพื่อนคันหนึ่ง
เนี่ย
ตาขอนี่เด้อ
เครื่องบินเนี่ยเหรอ ยากบ่สิยานบ่จอดนี่เลย
โอ้เครื่องบินสองคันรถสี่คันเลย
คนไหน มีบ่เติมน้ำมันอีกไร
ไปรถได้ลูก ไปเข้าเข้าจมอย่าเข้าใส่มือไป ไปอุ้มไปลูกไป
ไปเอานมให้ก่อนลืมนม
ดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจบ่
ไปเหรอ
ดีใจอยู่บ่
ไปไป
ดีใจบ่นี่พาเข้าไปใช้นี่เหรอ เข้าใช้
สบายดีลูก
สบายดี เนี่ยสบายดี บ่สบายดี ป่ะป่ะป่ะ โอ้ยป่ะป่ะ ดีใจขนาดรู้จักทางไป ต้องจับแขนบ่ มือถ่ายอย่าง ใช้พูดพูดโอ้วันไหนนะ เน่เน่รถเน่เน่ทางนี้ลูก มาพี่พี่ค่ะพี่ นี่ อืม
นั่งดาวนั่งดาวแม่
อึ๊บเอ้ยแน่
ลมแผ่
ค่ะสบายดีเด้อปลาลูกเด้อพอกันอีกแล้วกับน้องแม่น้องเน่เน่คือเก่าวันนี้จ้ะ
ยามมาแต่งแต่ยามเด็ก
นี่นี่พาปลาลุงมาใช้มื้อนี้นะ
สีสิ
ฮะมาใช้
สี
เปิดเพลงนี่นะฮอดบ่ฮอดได้อีกแล้วเนาะ
เวลาเป็นเนี่ย
กวนขนาดติ เออเว้ย เฮ้อได้ได้นะ ไปไปย่างลูกละ ไหนขึ้นทางไหนทางไหน
ประมาณเนาะ
บ่เดือ
สลับพัก
บ่เดือนัดพักนี่หรอ
กินอยู่ล่างเนี่ย
เนี่ยมันจะ ทางนี้ได้บอกกินกินข้าวได้เนาะ
อยากดินนี่ให้เขาดินนี่แล้ว
จับแขนสาว เน่เน่เน่อยู่ก่อนลูกละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
เข้าตาบ่
ต้องผ่า
โอ้เสียง โอ้เสียง
เข้ามานั่งอยู่ที่ก็ได้
เนาะนั่งอยู่เนาะ เราไปเอาเงินกันดู
ไปเอาเงินไป
ซื้อบัตรกันดูเนี่ยอยู่ ไปซื้อบัตรกันปะ เอาบัตรกันไปไปเอาบัตรกันปะ แล้วก็เอาเงินกันปะ
เงินกันคนละบัตรบ่
คนละบัตรก็ได้ เพราะว่านี่มันดิ่นหลายอย่าง ตกป่าบ่ไอ้ไหนตกป่าบ่ ไปน้ำเอื้อมาไปน้ำน่องมาพอดินพุ่นไป ดินดินพุ่นไป นี่ นี่ พุ่นไปดินพุ่นหลาไปดินเพื่อนเพื่อนล่มไป ดินบ้านล่มพุ่นไป นี่พี่น้ำเอื้อยพี่ น้ำน่องพุ่นอะ แล้ว เดี๋ยวก่อนดูพอกันพอกันพอกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บีบยังเลย
เข่า เจ็ดบ่เป็น ได้ได้ไปไป
ไปไหนหรอก เขาเขาวันนี้อ่ะ เขาว่าจะพาเขา
ว่าเข่าหรอ จะเชยแต่ยังน้อยบ่
แม่สิดีใจบ้านไหนหรอ
ไปไปไปขับไปไปไปล้างถาดลูกไปไปหากินข้าว
เขาว่ากินไหม
ไป เดี๋ยวไปก่อนแม่เนี่ยเบิ่งนานก่อนเดี๋ยวไอ้ตัวบ้านค่อยกันไป ฮะ โอ้นี่มีอยู่นะมึง อันนั้นก็แลกคืนได้อยู่เนาะ จะแย่งกันเด้อลูกเด้อ นี่น้ำกันเด้อ ใจอยากไหม้แล้วเนาะ เอิ้นเอื้อยเพิ่น ไอ้ด่าขึ้นทางนี้แน่ขึ้นทางนี้ลูก ขึ้นทางนี้ไปพุ่นลูก เออ เอ้า ขึ้นได้สะขึ้นทางพุ่นบ่สะ โอ้ ไหนพรดาพรก้นอยู่ผู้ใด มึงเน่ป่าดุงเอ้ยมึงเน่ ดินของดินเนี่ยมันยาง ข้างในบิ๊กซีบัด อยากได้มันอยาก เออนี่มามาเที่ยวห่างเที่ยวอย่างอยากได้ตุ๊กดอกตุ๊กตาเพิ่นอยากได้มึงเน่ เครื่องบินพุ่นไหนมึงหัน ราคามันไม่ใช่ย่อยได้ลูกเอ้ย
เอาเลย
ฮะ
เลย
แล้วจะไปเห็นยังกันน่ะ
เอานี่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 
มันของมันเป็นของผู้ชายดินได้ลูกมันเป็นของแม่ยิ่งดินได้ลูกล่ะ
เอานี่เอานี่เอานี่
โอ้
เย้
เบิ่งราคาแน่เบิ่งราคาแน่ คุณ เบิ่งราคาอย่าเบิ่งค่ะ สู้บ่ไหวเด้อเฮ้อ สู้บ่ไหวสู้บ่ไหวมันแพงโพดลูก <coughs> เอาไปหาที่ระบายสีปะ ไปหาปื้มที่ระบายสีวะลูกปะ ไปสีช่างงัวปะ ปลาคนลูกปะ <laughs> ได้แล้วยังอันนี้แล้วนี่มันของผู้ชายดินเด็กน้อยผู้ชายดินแล้วของเป็นมันยิ่งเนี่ยนี่นะ
อ้าวมีสีใหม่
ฮะ บอกพ่อเฮิมมาสะ ให้พ่อเฮิมซื้อให้ไหมหาบอกเอิญบอกไหม ปากก็กินขนมแขบปานนี่ช่าง
ไม่
ฮะ
ไม่ ไม่จะทำหนู
พอได้ปะลูกปะมาเอาอยากเก็บไว้ลูกไป ใจสิมักแห้งอยู่ดีมันมันฮักของเพิ่นจะไปนั่งอย่างฉันมันฮักของเพิ่น
ไม่
แต่มักแห้งแล้วปกติค่ะว่าเด็กหน่อยหากันหยวดไปได้หยวดบ่ได้หายอย่างเดียวเฮ้ย เออ สร้างมักสะดุก วันนี้สามร้อยพุ่นอันนี้นะมันนี้สามร้อยพุ่นอันนี้เท่าไรสานี่นะ มันมาสามร้อยคือกันบ่ ฮะ โดดตามทางเพิ่นเลยไปพอเอาเก็บไปเก็บไป <coughs> เน่เน่ มันจะสิไปดิดนี่ได้ดุอันนี้นะ มันเป็นโดดมันจะโดดบ่เลยได้มันเป็น ในเฮ็ดอยู่ใน กินยังว่า ไปจะไปไป <laughs> อย่าง I love you <laughs> อ่อนได้ I love you เลยบ่ เออ คักนะเนาะ ก็มาหาร้อยหกร้อยมาเมียบงายลังทวนนะบ่น่ะ ฮะ
เอาของของแน่
ไปไปเสียไปลุก
ไม่
อยากได้บ่นี่น่ะ อยากได้ เอาขอบใจแม่ก่อนสะ หนบมืองามๆ อืมไปลูกไป ที่ดีใจคักเนาะ มักแห้งเบิ่งนี่ ไปไปบริษัทไป ไปขึ้นขึ้นรถมาขึ้นรถมา ดีใจบ่บัดนี้ ดีใจบ่ มาเอาแย่ซะเนาะ เก็บเนาะ ตาย นี่นางงามเพิ่นเอานะ มึงนี่
เท่าไรนะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อย
อืม มาเอากาก้มกราบก้มกราบอยู่
ก้มกราบ
ให้
เอาไว้นอกก่อนเด้อได้บ่
ได้ <laughs> ไม่ได้แย่งกันแม่นบ่
ระเบิดนะเนาะ
ย่างมัก
ระเบิดแท้ๆเอ็นเขาใน
นี่เพิ่นดินนะ ต่างหมู่เพิ่นดินเนาะ <laughs> เช็ดปากนี่เช็ดชูเช็ดปากนะ กินนะ
หิวเลย หิวข้าวบ่
มามาให้เขามา มันกินก๋วยเตี๋ยวมันน่ะ
ไม่ได้กินปวดกินจ้า ของมา
ของหวานว่ามันน่ะ
เพื่อนนะลูก
เขา
ตายจะไปจกซะเฮีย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 พี่
ดุ้งดุ้ง เพราะว่าซ้ำซ้ำที่อ้วน
ผมจะอ้วน
เอาละ
เออไม่พอกินน้ำ อยู่ ของอยู่ ให้ ให้ให้ให้
กินดีกว่า เอาพอกินเลย
เฮ้ย
กี่ที มีกี่ที
ไอ้จิกัดนี่กัดนี่ก่อนลูกละกินนี่ก่อนแต่กินเลยนะตาอุ้มไปเนี่ย มาอุ้มขึ้นรถทำไง
กินได้กินไก่บ่
บ่
ไก่
ทำไมเธอถึงขี้ถี่ แน่ให้มัน
เริ่มอิ่มแล้วเด้ นี่แหละ
ไป
กินหน้าเรื่องสิเดี๋ยวรถ
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย มา เดี๋ยวดิ
นั่นคือ
โอ้ my god
อาบางกว่า
เอากิน
แซ่บบ่ลูก เออแซ่บ <laughs> เรียนแบบแบบ แซ่บบ่ แตง
โอ้ แรง
ไม่ดื้อปานใดนะว่ามื้อนี้บ่ ไม่ดื้อปานใดเนาะ ดีใจเนาะเพิ่นเนาะน้ำไม้บิ๊กซีแหละเนาะ
ได้เล่น
ได้ดินดิ
ได้เล่นโคกนะ ได้เล่น เมื่อยเล่นนะ
เอ้ยแต่งตัวงามๆไปไปใช้ลูกไปบิ๊กซีบ่
ไปชี้
เอ้าของป้าเลยนี่ ของป้าเบิดอะไร ของเนเน่บ่ใช่ของเนเน่บ่ใช่
เอาเราไปลูกมึงกินนะ
เฮ้อ
นี่บ่
ของเนเน่บ่ อ่ะของอีดาตัวนี้ แตง ของเนเน่ ให้เนเน่เด้อ มาของเนเน่ตัวนี้ใช่ เอาให้เนเน่บ้างนี่สิเอาทั้งสองนะ กินเบิดอยู่บ่ กินเบิดอยู่บ่ พอดีๆลูก มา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 ให้ป้ามาลูกมา มาหาหน่อยให้เอ้ยมาให้เอ้ยมา
ให้อันหนึ่ง
ขอบใจ เอ้ยของนี่นะของนี่นี่ของเอ้ยด้วยนี่ ของนี่ของเอ้ย
ไม่เทียนเอา
โอเค อิ่มเลยเอาไอ้เสือห่วงไว้ชื่อนะ โอ้เฮ้ย โอ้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 
ป้าเอ้ยป้าเอ้ย
เอาเอามัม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  เอามัมมัมมัม
ป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ยเอามัมมัมมัม
มามามา
เออมัมมัมมัม
ดิ้ม ดิ้ม
เอาขวดคอกันเลย
เฮ็ดถุงดำได้บ่
เอาเลย เอาเลย
แกไม่ถูกกัน
เอาเลย เอาเลย
อืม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 
อันเรา ผีน้องเลยได้ เอาอยู่ ก็เป็นยังไง อืมตกว่ะ ก็ถ่าดิ ของนี่
ตรงนี้
ครับ มาจากแก้มาลูกมา อ่านไอ้ชาติตกกับกู
มาซื้อจังได๋ เข็นรถผ่านบ่ไกลผู้มือดาวดาวลง
คือไอ้ลูก
หมายความ
เจ้าบ่ได้เป็นผู้ชายก็อยากดิ่งโอ้ย
มักแห้งอีนี่สาเบิ่งปกติแบบว่าอยากได้นะเฮาบอกว่าอ่ะไปเอานู่นนี่นั่นก็สิยอมนะ นี่บ่นี่นะ เอาน้องอยู่รุมเอาน้องอยู่รุมบ่ทันเด้
แม่
ของผลิตเบิ่งนี่
เนี่ยไปคุณลูกเนี่ยเขาไล่ลูกไป เพิ่งดอกคอเขาของน้ำเนี่ยไปลูกเนี่ยไป
นับไปถู ขยับเข้าไปนั่นน่ะ
อันนี้น้ำกันลูกนี่น้ำกัน มีงูเงี้ยงูเงี้ยครบเลย
เงียบครบเลย
ฉันอะไร
งูเงี้ยครบเลยลูกเอ้ยถ้าเจ้าบัวให้ดินนะ
เนี่ยไอ้
โอ้ยไม่อยาก
เอาอิ่มแล้วนี่
เนี่ยไอ้ เอ้ยโบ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 
นี่นี่เอ้ย
บังบังบัง
อู้เติมน้ำมงน้ำมันด้วย
กินง่าย
กินของลูกอยู่นี่น่ะ <laughs> อะไร
อ้วนอยู่
เอาอยากว่าไงมันเอา
เดี๋ยว
เมนเมนได้กันไหนน้องเว้ยนะ เนี่ยมีเครื่องบินส่วนตัวแล้ว รถก็หลายคันทำไงให้พ่อเฮิมน้ำเด้อขี่ไปเอเห็นเวียก
พอเรื่องขั้นหนึ่ง
อ่า
ไอ้นี่ก็แม่อยู่เพื่อนขั้นหนึ่ง ตาคอนี่เด้อ
เครื่องบินเนี่ยเหรอ ยากบ่ยานมันจอดนี่เลย
โอ้เครื่องบินสองคันรถสี่คันก็เลย
คนไหน มีวันเติมน้ำมันอีกไร
ดีเลยจะเป็นยัง
เอาเนาะ
นี่ก็อยาก คือเมื่อกี้เนี่ย พออยากกับห่วงพ่อ
เมื่อดินอย่าเฮ็ดเฮียเด้อทำให้เด้อเด้อ
ทำไม
อืม
ทำไม
ทำให้ของดินเลยเด้อ
รถดีอัน
ชื่อแพงเลย
รถรถนะ รถ
ทางขยะบ่
โอเคนี่แหละ
แพงทางขยะบ่ มึนมึน
เล็กหน่อยยิ่งก็ยังกินผู้ชาย
ไหนแล้ว เอ้ยสบายดีป้าดุ้งก่อนนี่มะบายบายบายป้าดุ้งกันมะ อืมรถสี่คันเพิ่นนะมีบังจอดบ่อยู่เฮือนนี่เออบายบาย สบายดี เงียบกิ๊บ <laughs> เน่เน่อยู่นี่สบายดีป้าดุ้งเนี่ยลูก เฮ้ย สบายดีเน่เน่ เน่เอ้ย สบายดีป้าดุ้งเนี่ยลูก สบายดี สบายดี ฮะ
เก็บโก
<laughs> เห็นเรื่องดินกันปะ มาบ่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 ป้าเนี่ยออกกัน เฮ้น้ำปลาดุงเนาะนั่นเมนนี่กะจะได้ลาปลาดุงก่อนแล้ว การคิดหน้าก็มีสบายดีเด้อปลาดุงเด้อ